ฉันกับเมย์ก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ เรื่องเธอกับฉัน ฉันไม่ได้คิดอะไร ฉัน ต้องขอโทษเธออีกทีที่ ทำให้เธอเสียหาย
ค่ะ ฉันรู้ค่ะ
แต่ แต่เรายังคุยกันได้เหมือนเดิมนะ ถ้ามีอะไรเดือดร้อนก็ บอกฉันได้ฉัน ยังเป็นเจ้านายเธออยู่ งั้น ฉันไปนะ อ๋อแล้ว เรื่องเมย์ ฉันขอนะ อย่าไปมีเรื่องมีราวกัน ส่วนเรื่องคุณตา เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
ที่ต้องเสียน้ำตาก็เพราะว่าคำว่ารักคำเดียว หากว่าไม่รักใครไม่ขอข้องเกี่ยวก็ไม่ เสียใจ แต่ไม่มีทางใดไม่มีสักคน หนีพ้นความรักได้
เป็นยังไงบ้าง
ก็ คุยกับ เรนนี่เรียบร้อยแล้วพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
เอ้า งั้นเหรอนี่เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยเหรอ
ก็ใช่ดิพี่มีอะไรป่ะครับ
เออ <laughs> เปล่า เออโทรศัพท์ของแกเนี่ยทั้งสั่นทั้งดังเป็นเจ้าเข้าเลย สงสัยจะแจกเบอร์เขาไปเยอะดิ
ก็ คงเรื่องงานมั้งพี่ กลับมาพี่ผมว่าผมง่วงแล้ว
เอ้าเฮ้ยไอ้คุณ นี่ แกแน่ใจนะว่า เรียบร้อยแล้วอะ
ก็ใช่เลยพี่มีอะไรป่ะครับ
<laughs> เปล่าไม่มีอะไรงั้นเรากลับกันเถอะป่ะ
นี่มันอะไรกันนะจ๊ะแม่
แม่ไม่เคยสอนให้แกแย่งของคนอื่นอย่างนี้
แม่ขอโทษนะ ก็แค่ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนั้นน่ะ
ฉันกับเมย์ก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ เรื่องเธอกับฉัน ฉันไม่ได้คิดอะไร
แม่ แม่มาทำไมล่ะจ๊ะ
เอ้า ก็เห็นมันดึก แล้วฝนมันก็จะตก แม่ก็เลยมาเป็นเพื่อนไง เออ แม่ขอโทษนะ เลี้ยงมาตอนเย็นน่ะ แม่ขอโทษ
แม่ หนูจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วล่ะจ้ะ เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับหนู ไม่ได้รู้สึก
โอ้ยเอานะเอานะนี่เชื่อแม่นะ วันหนึ่งเนี่ยเราต้องเจอคนที่ใช่ของเรา เนาะ
ไม่อะจ้ะ หนูไม่สนใจแล้ว เพราะว่าสำหรับหนูอะ แม่คือคนที่ใช่ที่สุด มีแต่แม่คนเดียวนี่แหละ ที่รักหนูอย่างจริงใจ
อืม เขีย แง
ฮัลโหล สวัสดีครับ ร้านดอกไม้ใช่ไหมครับ ผมอยากจะสั่งดอกไม้สักช่อหนึ่งอะครับ เขียนว่า หายไวๆนะครับ เตรียมตัวร่วมงานกันเร็วๆนี้ จากสมัชชา ให้ส่งที่โรงพยาบาลนะครับ ให้คุณเมย์ อ๋อ เก็บเงินที่คุณสุดานะครับ ขอบคุณครับ
นั่งแถวคุณตา
แกแน่ใจนะว่าแกกับเรนนี่ไม่มีอะไรกันแน่ๆ
แน่ใจสิครับคุณตา นี่ผมไม่ขอโทษเขาแล้วนะครับที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียง
เขาเหรอเสียชื่อเสียง แล้วแกล่ะแล้วฉันน่ะ
โอ้โหคุณตา ผู้หญิงเขาก็เสียเปรียบอยู่ดีนะครับนะพี่นะ อืม
ค่ะ คุณพบเป็นพยานได้เลยนะคะว่าคุณไตรเนี่ยไปขอโทษเรนนี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> ใช่แล้วครับคุณตาครับเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
อืม
มั้ง
ทำไมต้องมั้ง
โอ้พี่ คุณตาครับ ผมกับเมย์เนี่ย ยังไงก็จะคบกันอยู่ดีนะครับคุณตาไม่ต้องพยายามเลย ผมจะแต่งงานกันครับ
ฉันว่าฉันคงไม่ต้องพยายามอะไรเท่าไหร่แล้วมั้ง เรื่องไม่นั่น
งั้นก็ดีสิครับ คือมันเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเยอะเลยครับจากเรื่องนี้นะพี่นะ
จะไปไหนอ่ะ ผมรู้นะ ว่าคุณน่ะ ไปหาน้องเมย์เขาที่คอนโด คุณไปทำไม
คุณรู้ได้ยังไงคะ หรือว่าใครบอกคุณ
มันไม่เกี่ยวว่าใครจะบอกผม แต่คุณไปทำไม
ทำไมคะ ดูคุณจะเดือดเนื้อร้อนใจเป็นพิเศษ นี่คุณมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นี่ ไม่ต้องมาย้อนผมเลยนะ คุณรู้ใช่ไหม ว่าน้องเมย์เนี่ยกว่าผมจะได้เข้ามา มันไม่ง่าย ถ้าเกิดคุณเกิดทำอะไรขึ้นมา แล้วงานผมพัง ผมไม่ปล่อยคุณแน่
นี่คุณห่วงงาน หรือว่าห่วงอะไรกันแน่คะ
แก ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ
ตกลงว่าคุณเรนนี่ยังทำงานอยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะ
อืม เจ้าไตรมันก็ยืนยันแล้วว่ามันไม่ได้คิดอะไรกับเด็กนั่นนะ
ท่านประธานแน่ใจนะคะ คุณไตรไม่คิดแต่เด็กนั่นอาจคิดค่ะ
ก็คงได้แต่คิด เจ้าไตรคงแยกแยะออกบ้างแล้วนะระหว่างเพชรกับหินน่ะ
เหยียดกันชัดๆ
ตกลงอยู่ทีมไหนกันแน่เนี่ย
ทีมยุเหมือนคุณภพค่ะ
อืม ตกลงว่าเอาตามนี้ ยังไง เราก็ต้องใช้เด็กนั่นเอาไว้รบกับยายดารานั่น ฉันไม่ยอมเลิกง่ายๆหรอก จนกว่าเจ้าไตรมันจะยอมแต่งงานกับหนูริสา
แล้วทำไมถึงไม่ให้คุณริสาออกหน้าเองล่ะคะมันจะได้ไม่ยุ่งยาก
จะให้หนูริสาไปยุ่งกับยายดารากร้านโลกนั่นเหรอ หนูริสาจะสู้อะไรไหว คิดถึงความจริงบ้างสิคุณกระจง
จงรักค่ะ เป็นเพื่อนเล่นกับท่านเหรอคะ
<laughs> คุณจงรัก
ค่ะ
ช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เมย์จะกำจัดนางเรนนี่ไปให้พ้นทาง
ตัวก็ไม่ร้อน หรือว่าจะเครียดคะ
คนที่ไม่ใช่ ให้เป็นคนสุดท้ายที่มี เธอก็คงไม่เลือกอยู่ดี คงไม่มีวันที่ เรารักกัน